ก็สวัสดีครับ พบกับป๋าดาก Official นะครับในช่องป๋าดาก นะครับก็ พบกันตอนค่ำๆมืดๆนะครับสองทุ่ม นะครับเดินทางไกล สามร้อยกว่ากิโล นะครับ เพิ่งจะกลับมาถึงกรุงเทพนะ กำลังจะกลับบ้าน นะ กำลังจะกลับบ้าน ก็ค่อนข้างเหนื่อยนิดหน่อย นะครับ ก็เอาบรรยากาศเอานำชม การจราจรภายในซอยยี่สิบสองสุขุมวิทยี่สิบสอง ให้ชมกันนะครับช่วงเวลานี้ก็รถก็ยังเยอะอยู่ นะครับช่วงเวลานี้ก็รถก็ยังเยอะอยู่นะครับ เออ เออ ง่วงด้วยเหนื่อยด้วย นะครับก็ รอสักครู่คิดว่าคงจะ ผ่านไปได้แหละนะ วันนี้ยังไม่มีวันนี้เพิ่งจะลงคลิปไปคลิปเดียวเองนะครับ เพิ่งจะลงคลิปไปคลิปเดียว ไม่มีอะไรให้นั่นเลย นะครับ บรรยากาศการเดินทางก็ไม่น่าถ่าย ไม่น่าถ่ายเป็นคลิปมาให้ชมกัน นะครับคนมันเยอะแล้วก็คนพูด เดี๋ยวคนโน้นพูดเดี๋ยวคนนี้พูดก็เลย ไม่นั่นดีกว่าไม่ถ่ายคลิปดีกว่านะครับก็มาถ่ายตอนนี้ก็แล้วกัน <coughs> นะ ถ้าเราไม่ลงเดี๋ยวก็จะเป็นการขาดหายไป เป็นการลงคลิปไม่ต่อเนื่องนะครับ พยายามจะทำให้มันต่อเนื่อง มีคนบ้างนิดหน่อยมีคนดูบ้างนิดหน่อยก็ยังดีกว่า ไม่มีคนชมนะครับ ทำลงไปเรื่อยนะ เห็นเขาว่าอย่างนั้น นะครับสำหรับคนที่เขาทำมาก่อนหน้านี้ เขาก็แนะนำบอกว่าทำลงไปเรื่อยๆนะครับ พยายามอย่าให้คลิปขาดช่วง พยายามอย่าให้คลิปขาด นะครับ จะได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะบางครั้งก็ยังพอมีคนเข้ามาดูเราอยู่นะครับ บางครั้งก็ยังพอมีคนเข้ามาดูเราอยู่ นะ โอ้เหลืออีกไกลเลยประมาณเป็นร้อยเมตร นะครับเหลืออีกเป็นร้อยเมตรกว่าจะถึงสุขุมวิท นะครับรถออกจาก ห้างก็เยอะนะครับรอพอตัดรถเป็นช่วงเป็นตอนก็เลยทำให้รถทางตรงวิ่ง วิ่งยากนะครับวิ่งยาก ชะลอตัว นะ ห้างใหญ่ๆเปิดใหม่ก็มาใช้ ผิวจราจรมาใช้การจราจรร่วมกับ กันบนในซอย มันก็เลยทำให้รถค่อนข้างที่จะ ตึง ตึงตัวไปหน่อยหนึ่ง นะครับตึงตัวไปหน่อยหนึ่ง นะ ก็นั่นแหละครับ ประเทศไทยเราก็เป็นอย่างนี้แหละ อยู่ที่ว่า ใคร มีเงิน นะครับอยู่ที่ว่าใครมีเงิน เรื่องอื่นๆค่อยว่ากันทีหลัง นะครับ ก็คงจะถึงบ้านประมาณสัก เกือบเกือบสามทุ่มแล้วมั้งคิดว่านะครับ คิดว่าน่าจะเกือบเกือบสามทุ่มเลยมั้ง นะ ไปนั่งพักผ่อนรีแลกซ์อยู่ที่บ้านอีกสักหน่อยนึง นะครับ พอให้ได้ ค่าเวลา ให้ ร่างกายได้ พักผ่อนสักหน่อยนะครับ เออเออเออโอ้ยโอ้ยอย่างง่วงเลย ไปเมื่อวานตอนเย็นประมาณนี้แหละนะครับไปบุรีรัมย์เมื่อวานเนี่ยประมาณนี้แหละประมาณสองทุ่ม นะกลับมาวันนี้ก็ถึงถึงที่นี่ก็ ออกจากโน่นก็ประมาณสักบ่าย บ่ายสองโมงเกือบเกือบบ่ายสองโมงนะครับออกจากโน่นก็เกือบเกือบบ่ายสองโมง นะก็มาถึงที่นี่ก็แปดโมงก็สองทุ่ม นะครับ ใช้เวลาเดินทางนานพอสมควร เดินทางก็ ถือว่าไกลอยู่สามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยกิโล นะครับ คงจะรอไฟอีกหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ไฟเลย ได้ไฟเขียวพอดี ตอนแรกนึกว่าจะไม่ทัน ทันอยู่ นะครับทันอยู่ ไฟเขียวก็ทันอยู่ นะ ในจังหวะพอดีเลย นะครับพอผ่านตรงนี้ได้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วนะครับผ่าน ไฟตรงนี้ได้ก็ค่อนข้างจะสะดวกแล้ว ก็จะไปรอไฟอีกทีที่ ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ นะครับไปรอไฟอีกทีที่โน่นเลย นะ กลางคืน คืน หัวค่ำวันเสาร์ นะครับวันนี้ก็ รถจอดเต็มสองข้างเอ สองเออจอดเต็มข้างทาง นะครับนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะร้านอาหารญี่ปุ่น นะพอสมควรอยู่ นะครับพอสมควรอยู่ ก็ พอสมควรอยู่ นะ สองทุ่ม มันไม่น่าจะเยอะแล้วนะรถ นะครับ เราเลี้ยวซ้ายดีกว่า นะครับเราเลี้ยวซ้ายดีกว่าโอ้ย ลืมเขียนในนี่ ลืมเขียนลงเวลา โอ้ตาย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  เอาเท่าไหร่ละทีนี้ ลืมเขียนลงเวลา ลืมเขียนลงเวลา เดี๋ยวเขาจะคิดเอา นะครับก็ พอเข้ามาในซอยตรงนี้ก็ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วนะครับรถก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วคิดว่า น่าจะเดินทางกลับบ้านได้สะดวกพอสมควรอยู่ นะครับ ก็เอาเป็นว่า เออ จริงๆแล้วก็ขออยากขอบคุณ เพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมในคลิป ของแอดมิน นะครับที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างมากเลย นะครับใครที่กด ไลค์กดถูกใจให้ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูง นะครับ เพราะว่าการเพิ่ม อของผู้ติดตามแต่ละคน สองคนนี่ ช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน นะครับ ช่างยากเย็นเหลือเกิน ทำไมว่าอย่างนั้น ยากจริงๆนะครับยากจริงๆกว่าจะได้แต่ละคน แต่ละท่านเข้ามา ติดตาม เพราะว่า ของเรามันเป็นช่องเล็กๆอีกอย่างหนึ่งการทำ ทริปของเรามันก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่ ไม่เป็นที่น่าสนใจสักเท่าไหร่ นะครับเพราะว่า ด้วยด้วยด้วยสภาวะของเรามันเป็นแบบนี้ นะครับก็เลยทำให้การทำคลิปการทำอะไรของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ ยัง ดีที่ยังพอมีคนเข้ามารับชมให้ก็ อยากขอบคุณดังๆนะครับขอบคุณดังๆไปตรงนี้เลย นะครับ นี่เราก็จะออกไป ถนน เพชรบุรีตัดใหม่ นะครับ ไปถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ช่วงนี้ก็ มืดๆหน่อยนึงนะครับก็กล้องก็ไม่ค่อยจะโฟกัสสักเท่าไหร่ นะครับเป็นบางครั้งบางคราวกล้องก็โฟกัสมั่งไม่โฟกัสมั่ง นะครับ บางทีก็ มันเป็นที่กล้องหรือเป็นที่อะไรก็ไม่รู้ นะครับ เวลาเราถ่าย วิดีโอทะลุ มุมของกระจกหน้ารถเนี่ย บางทีองศามันไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับองศามันอาจจะไม่ได้ก็ได้ นะ โล่งครับผม นะเราจะไปขอจบคลิปตรง แยก อ่า นี่ดีกว่า แยก พร้อมพงษ์ตัดกับเพชรบุรีนะครับ เราไปขอจบคลิปตรงนี้นะ ขอบคุณสำหรับทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ นะครับให้กำลังใจในช่องป๋าดาก Official นะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ